สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ดาวโจนส์ NASDAQ นะตอนนี้นั้นเพื่อนทั่วโลกเรียกว่าเทขายกันยับยับเลยนะครับบิตคอยน์ล่าสุดเช้านี้หลุด 2 ล้านบาทลงมาแล้วเนาะถ้าคิดเป็นดอลลาร์แถวประมาณ 53,000 กว่าๆนะครับในฝั่ง Ethereum ลบไป 14%ซึ่งทำให้เทรดเดอร์ในฝั่งขา L เนี่ยพอร์ตแตกกันยับมากๆ 200,000 กว่าคนเนี่ยทั่วโลกนะครับถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทนั้นเพื่อน ซึ่งประเด็นหลักๆเลยที่มีความกังวลณตอนนี้เนาะอันแรกเลยคือสงครามนะครับที่เกิดขึ้นกับอิหร่าน แล้วก็ทางฝั่งของอิสราเอลที่แบบกำลังสู้รบกันอยู่นะแล้วก็มีความตึงเครียดเกิดขึ้น หลายคนก็กังวลว่าจะเกิดสงครามโลกอะไรเงี้ยแล้วก็ทางฝั่งของวอร์เรน บัฟเฟตก็มีการเทขายหุ้น Apple ออกมาครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งหลายคนก็มีการตั้งคำถามว่าแถวโซนนี้เป็นจุด peak แล้วหรือเปล่านะเพราะว่าผู้บริหารหลายบริษัทเนี่ยก็มีการเทขายออกมาเหมือนกันนะครับภาพรวมแต่ตอนนี้เรามองกันไงเดี๋ยวดูคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสเปอร์ใน supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงคลิปพิเศษที่อยู่ใน playlist ใหม่นะเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทางฝั่งเทคนิคนั้นเพื่อน ทั้งมือใหม่แล้วก็เริ่ม advance ในเนื้อหาต่างๆ สามารถเข้าไปตามดูกันได้นะครับ คราวนี้ในฝั่งของตลาดภาพรวมนะเพื่อนเช้านี้Fear and Greed Index ปรับมาที่ 26 เลย นั่นหมายความว่ามีแค่ 26 คนเท่านั้นที่มีความเชื่อมั่นในตลาดณตอนนี้นะครับจาก 100 คนนั้นเพื่อน แล้วก็ในฝั่งของภาพรวมเอาคอยเนี่ยกระจุยมากๆนะครับ ในฝั่ง Bitcoin ลบมา 6%ใช่ไหมเอาคอยเนี่ยส่วนใหญ่drop ลงไปแบบหลัก 10 ไปปลายๆอ่ะนะครับ เกือบจะ 20 อ่ะ ในฝั่ง Ethereum ลบไป 20%นะอันนี้คือในฝั่งภาพรวม 24 ชั่วโมงที่เขาวัดนะเพื่อน ซึ่งค่อนข้างดุเดือดมากๆนะครับ OP 19%นะเพื่อน Core 12% ชิบะ 15% นะครับ Not 12% Pepe 17%ซึ่งในฝั่งเอาคอยเราไม่มี position เลยโล่งมาก แล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin ตอนนี้ผม DCA อยู่นะ แล้วก็ถือ cash ถือเงินสดในการที่หาจังหวะในการที่เข้าไปเทรดอยู่นะครับ คราวนี้ในฝั่งของภาพรวม long short liquidate นะครับเทรดเดอร์ทั่วโลกเนี่ยพอร์ตแตกกันประมาณ 200,000 กว่าคนนะเพื่อนยอดรวมประมาณ 30,000 ล้านบาทได้ ถ้าเกิดมาดูจากตัวแท่งเทียนตรงนี้พุ่งปี๊ดมาเลย พุ่งปี๊ดแบบเดือดมากๆนะเพื่อนเพราะว่าตลาดมันรูดลงมา แล้วก็หลุดแนวรับสำคัญลงมาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราถือเงินสดรออยู่รอจังหวะการ rebound ขึ้นไปจะอาจจะ follow short short lock value อะไรก็ว่าไป นะครับซึ่งเมื่อเช้าผมเปิดพอร์ต bot นี้ short มาตั้งแต่ 60,000อะ 61,000อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้แบบเข้าไปมอนิเตอร์แต่ก็ set up mindset อะไรเงี้ยการเทรดไว้ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าวอัปเดตกันบ้างว่าตอนนี้หลายคนกังวลเรื่องอะไรนะครับ อันแรกเลยคือสงครามตอนนี้นะหลายคนต้องพูดถึงสงครามนั้นเพื่อนอิหร่านกับอิสราเอลที่แบบคอมเมนต์กันแล้วก็แบบกำลังจะเกิดสงครามโลกนะหลายคนกังวลว่าจะเกิดแบบนั้นนะก็เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นหุ้น tech ดาวโจนส์ NASDAQ เทขายกันยับ รวมถึงวอร์เรน บัฟเฟตด้วยที่มีการเทขาย Apple ออกมานะครับ 50%ของพอร์ต ซึ่ง อันนี้ก็เป็นความกังวลอันใหญ่มากๆเหมือนกันนะของตลาด เพราะว่าเขาถือ Apple มานานมากแล้วใช่ไหมแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไป panic ตามเขา รวมถึงเจ้าของบริษัทใน Apple บอกว่าเฮ้ยนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยไป panic ตามเขานะเขายังมีการถือครองในฝั่งหุ้น Apple อยู่อีกครึ่งหนึ่งนะเพื่อนนะตอนนี้เขาขายไปครึ่งหนึ่ง 50%นะครับถัดมาในฝั่งของโลกคริปโตกันบ้าง MicroStrategy เนี่ยมีการซื้อ Bitcoin เพิ่มมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ทำให้ใน Q2 เขาเนี่ยตัวบริษัท มีการประกาศผลงบการเงินออกมาติดลบ Q2 นะครับแล้วก็ในปริมาณ Bitcoin ที่ตอนนี้มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาก็ช้อนมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะในช่วงก่อนหน้านะครับถัดมาในฝั่งของ UAE นี่เป็นข่าวดีกันบ้างนะครับ UAE Resident เนี่ยตอนนี้เขามีเขาเรียกว่าเป็นตัว System ที่สามารถทำให้ ประชาชนในฝั่งของ UAE สามารถเทรดคริปโต แล้วก็ Bitcoin ได้แบบ direct เลยนะครับ direct จากตัว Bank Account เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มต้นในฝั่งของตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับ2เหรียญด้วยกันนะเพื่อนนะก็เดี๋ยวมารอดูกันผมคิดว่าน่าจะเป็น movement ที่สำคัญเหมือนกัน รัฐบาลต่างๆ ก็เริ่มมีการผลักดันนั่นเพื่อน หรือว่า user หรือว่าประชาชนสามารถซื้อ Bitcoin ได้แบบ direct เลยอะนะครับอันนี้เยี่ยมมากๆเลย คราวนี้มาดูกันในฝั่งรัสเซียกันบ้าง ก็มีการอันนี้มีการ improve ในเรื่อง payment international ที่จะใช้ในฝั่งของพวก cryptocurrency นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นรัฐบาลเหมือนกันที่มี movement ในการขยับนะครับ ก็น่าสนใจก็เลยมา sharing กันแต่นี้เป็นข่าวที่อัปเดตมามัน 5 วันแล้วนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Mt. Gox นะครับ กระเป๋า Mt. Gox กันบ้าง ขยับล่าสุด holding เนี่ยที่เขาทำการถืออยู่เนี่ย32,000นะครับล่าสุดแล้วก็มีการโอนออกในช่วง5วันก่อนหน้านะครับโอนออกไป 40,000 กว่า ซึ่งก็อาจจะโอนไปขายแหละ ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยโอนออกไปขายค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าตอนนี้มันก็drop ลงมานะ เดี๋ยวไปดูในฝั่งของ altcoin กัน altcoin นี่ยับมากๆนะครับ ในฝั่งของ Ethereum ถ้าเกิดลอง refresh ดูนะเพื่อนEthereum เนี่ยตอนนี้net flow ของรายใหญ่เนี่ยก็ วันที่2นะวันนี้วันที่5แล้วอัปเดตวันล่าสุดที่2นะครับก็ยังไม่มีแรงซื้อเข้ามาเท่าไหร่นะเพื่อนแล้วก็ติดลบนะครับแล้วก็วันก่อนหน้านี้ก็มีบวกบ้างนะฮะในฝั่งของ Bitcoin Net Flow นะครับรายใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราลอง refresh ดูนะครับติดลบเหมือนกันนะครับการเทขายที่ หลักๆเนี่ยมาจาก Fidelity นะผมเห็น Fidelity นะครับหลักๆ แล้วก็มี ARK ด้วยขายบ้าง นะครับคราวนี้ในฝั่งของตลาดภาพรวมเนี่ยเปิดมาเดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงอันนี้ยังเริ่ม rebound ขึ้นมาบ้างแล้วนะฮะ Ethereum ลบไป 13% นะเพื่อนลงมาทิ้งดิ่งเลยนะฮะทิ้งดิ่งมากๆ แล้วก็BTC ลบไป 6% เช้านี้ ซึ่งมันหลุดแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญมากๆแล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกัน ตอนนี้ผมก็ run ในฝั่งการ DCA ไปก่อนนะครับ ตอนนี้เงินสดที่ถืออยู่ในฝั่งของ future ในการเทรดรออยู่ แล้วก็ไอ้ฝั่งของ DCA ก็ DCA ไปเรื่อยๆก่อนใช้บอทในการ run ไป ตอนนี้ก็เปิดอยู่ในพอร์ตที่เราทำการอัดคลิปไปก่อนเพื่อน 14 ตัวทั้งหมดนะครับเนี่ยก็ยัง run อยู่ปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวเพื่อนดูในฝั่ง wallet นิดนึงจะได้เห็นภาพ เนี่ยคือผมก็สำรองไว้จากการเทรดใช่ไหมว่าเฮ้ยเรา win มาปุ๊บเราก็ rebalance มาทำการ DCA นะครับมันก็จะมีการซื้อไปเรื่อยๆอ่ะทุกๆชั่วโมงทุก 2 ชั่วโมงที่เราทำการเซตไว้นะครับก็ซื้อที่ 50 เหรียญของผมนะผมเซตไว้ 50 ก็ซื้อไปมันก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายจากทางฝั่ง USDT มาเป็น Bitcoin เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของกราฟภาพรวมกันบ้าง เช้านี้เป็นยังไง เพราะว่ามันจบภาพ week ไปด้วยนะเมื่อเช้านะซึ่งภาพ week เนี่ย ปิดลงมาเป็นสัญญาณที่หลายๆคนค่อนข้างหลอนก็คือเขาเรียกว่า bearish engulfing นะครับคือขึ้นมาปุ๊บมี doji ปุ๊บกดปั๊บลงมาเป็นแท่งเต็มนี่แบบแท่งนี้ถ้าเกิดคน L ไว้ด้านบนแล้วไม่ SL นั้นจุกเหมือนกันนะจุกเหมือนกันผม SL ไม่ได้64,000ใช่ไหม63,000ที่ทำการเทรดกันนะครับ SL แล้วด้านบนนะแถวไส้แถวโซนนี้แหละที่มีคนหลุดอ่ะมันหลุดแบบปุกแล้วมันแท่งเต็มเลยกดแบบมิดอ่ะเหมือนเราแบบโดนต่อยแล้วแบบเต็ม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 ด้ามนะครับคราวนี้พอจบ week ปุ๊บเทขายกันต่ออีกนะครับเทขายกันต่ออีกซึ่งตรงนี้มันเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญมากๆแล้วผมมองว่าแถวโซนนี้ถ้าเกิดยูจะกำลังปรับตัวขึ้นไปลักษณะ wave 5ต่อเนี่ยยูไม่ควรปรับลงมาแถวโซนนี้ละดังนั้นหลังจากนี้มันหลุด low ไปแล้ว ผมคิดว่าน่าจะมีการปรับลึก นะครับแต่ว่าอาจจะลังเลออกข้างก่อนหรือเปล่าอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไปดูภาพย่อยกัน ในฝั่งของภาพมันเพื่อนๆมันกดลงมาต่อ มาเจอในฝั่งเส้นค่าเฉลี่ยแรกนะครับ ส่วนตัวเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผมอัปเดตคลิป YouTube Member ไปเนี่ย ผมบอกว่าตอนนี้ผมรอโล่งๆแล้ว position โล่งๆ แล้วก็ถ้าเกิด dip มันเร็วๆเนี่ยดีมากๆ แล้วผมก็รอแถวโซนเขาเรียกว่าเส้นค่าเฉลี่ยด้านล่างเลยแถว โซน26ด้านล่างที่ขยับช้าๆ อาจจะแถวประมาณ 42,000 41,000เลยถ้า dip มันมาเร็วแล้วปิดในเดือนนี้ ผมอาจจะเข้าไปมี action ในฝั่งขา L แบบหนักๆอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูอยู่เหมือนกันในฝั่งภาพมัน เพราะว่ามันเป็นโซนที่แบบเฮ้ยเทเทปุ๊บอาจจะมีการลงมา test แล้วก็มีการ rebound เกิดขึ้น ถ้าเกิดเราลองย้อนไปดูเนี่ยอะไรเงี้ยเนี่ย นะพวกเส้นค่าเฉลี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมกดลงมาฟึบเงี้ยอาจจะเป็นอย่างเงี้ยทิ้งไส้แล้ว panic panic ถ้ามี divergence ในภาพย่อยก็อาจจะหาจังหวะในการ run ขึ้นมาในชุดใหญ่ๆนะครับซึ่งตรงโซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจมากที่จัดเลเวลเลตนะครับอาจจะแบบ30,000ไปปลาย40,000อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งคราวนี้มาเจาะกันในฝั่งของภาพ day เพื่อนภาพ day ตอนนี้นะฮะก็ค่อนข้างน่ากลัวแล้วดูกราฟค่อนข้างน่ากลัวเนาะแล้วก็ถ้ามาดูกันในฝั่งของมุมมองเก่าที่เรามองเนี่ยเรามองว่าตรงนี้4แล้วกำลังขึ้น5ใช่ไหมอันนี้จะให้เพื่อนดูนิดนึงนะครับว่าตอนนี้มัน fail แล้วก็คือมันเบรกตัวไส้ตรงนี้ออกมานะครับเบรกไส้ที่เป็นฐานนะของ4ดังนั้น wave นี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ wave 5แล้วอาจจะเป็น wave ในการเริ่มต้นในการ drop ลง นะครับแล้วถ้ามาเจาะดูกันในฝั่งภาพย่อยเนี่ยเห็นไหมหลุดหมดนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นการมองแบบภาพย่อย 1 2 3เนี่ยหลุดมาละ4มันแบบนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะลบพวกมุมมองพวกนี้ออกนะครับแล้วก็ถ้าขยับมาดูในภาพย่อย1อันที่เราได้มีการมองไว้น่าจะมีการปรับตัวขึ้นมาเป็นลักษณะ 1 2 ที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้เป็น worst case เลยนะที่จะขึ้นไปในฝั่งขาขึ้นได้อีกเนี่ยก็คือขึ้นมาเป็น 1 2 ใช่ไหมแล้วก็แถวโซนเนี้ยเก็บของแล้วขึ้นไปต่ออะไรเงี้ยอันเล็กก็หลุดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยพอมันหลุดมันเจอด้านล่าง bottom ด้านล่างดังนั้นอาจจะไม่ใช่ละในฝั่งของการปรับตัวเป็น wave 5ขึ้นไปด้านบนนะครับก็เดี๋ยวพวกนี้ก็ต้องลบออกไปคราวนี้มาเจาะดูกันในฝั่งของรูปแบบ แนวนอนกันบ้างนะครับแนวนอนกันบ้างตอนนี้ ในมุมมองของแนวต้านเนี่ยมันทดสอบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดดูจาก trend line เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลในการที่แบบ test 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 แล้วก็หลุดใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดมาดูจากในฝั่งแนวนอนเนี่ยจุดที่เป็นแนวรับคือมีจุดไหนบ้างจุดแถวโซนนี้ที่เราอยู่นี่แหละแต่ไม่ควรจะเป็นแบบเนี้ยคือไส้มันแบบควรดีแล้วขึ้นไปแล้วอะนะครับหรือว่าไอ้จุดที่มันหลุดลงมาเนี่ยที่ทำให้ตลาดมัน panic คือจุดที่เราตั้ง SL ว่าเฮ้ยสมมติถ้าเกิด you จะกำลังจะขึ้นต่อเนี่ยดาม Dow Theory ขึ้นย่อขึ้นย่อตรงนี้ขึ้นย่ออยู่ต้องไปแล้วใช่ไหมแต่นี้มันหลุดลงมาแล้วเลย SL ไปนะครับเราก็ไม่โดนเลยนะ 3-4 แท่งเนี่ยที่รูดมาแบบรวมๆกี่เปอร์เซ็นต์นะในฝั่ง BC ที่เรา อยู่เฉยๆกันนะครับประมาณขอดูกัน 14% 15% นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรไม่โดนก็เรียกว่า save เงินไปได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว trend line กันบ้าง trend line เนี่ยเห็นไหมทดสอบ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 หลุดลงมาอันนั้นเนี่ยเราเลยบอกว่าถ้าเกิดเขาจะวิ่งขึ้นต่อเนี่ยเขาควรจะต้องไง swing swing แถวกรอบนี้ก่อน ทำฐานใหม่แล้วก็ยกพยายามยก low พยายามยก low แล้วค่อยๆปรับเบรกขึ้นไปแต่คราวนี้มันไม่ยกไงมันหลุดมาเลยอ่ะดังนั้นตรงนี้ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะครับก็จะเป็นลักษณะของการปรับลงไปเจอพวก trend line ด้านล่างอะไรเงี้ยถ้าลองดูเนี่ยก็ 44,000 ใช่ไหมแต่เมื่อกี้ดูในฝั่งภาพมันเนี่ยผมว่า 30,000 30,000 ไปปลาย 40,000ถ้วนอะไรเงี้ยอันนี้แถวโซนนั้นน่าสนใจมากๆในการเก็บของเยอะๆนะครับอ่ะขยับมา ในฝั่ง SMC บ้างใครที่เทรด SMC เนี่ยตอนนี้ก็มีการเบรกเกิดขึ้นละของเรียกว่าเป็นตัว BOS หรือว่า CHoCH ที่มันเกิดขึ้นของการเปลี่ยนเทรนด์ตอนแรกเกิดแถวโซนนี้ใช่ไหมปรับตัวเป็น uptrend เล็กๆหลุดลงมาแล้วเทรดค่อนข้างยากมากถ้าเกิดใครเทรด SMC เนี่ยนะครับน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างซึ่งอาจจะมีการแบบโดนหลอกกิน SL อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาระวังกันนิดนึงก็พยายามหามุมมองการเทรดในภาพย่อยที่แบบมาประคองพอร์ตไปด้วยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตลาดอื่นกันบ้างดาวโจนส์เนี่ยโอ้โหเทขายกันยับเมื่อวันศุกร์นะครับ600จุด NASDAQ นะครับ400กว่าจุดนั้นเพื่อนน้ำมันโดนเหมือนกันแล้วก็ถ้าดูจากกราฟน้ำมันเนี่ย sideway sideway ซึ่งกรอบ sideway แบบนี้ไม่ค่อยดีนะคือในมุมมองผมเนี่ยการ sideway ในการปรับตัว drop ลงมาแล้วมา sideway เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีโอกาสที่จะทำ new low อีกรอบนึงได้นะครับในฝั่งของดอลลาร์ก็โดนเทขายเหมือนกันรอบนี้เนี่ย ดาวโจนส์ได้จากโดนเทขายดอลลาร์โดนเทขายเหมือนกันมีการออกเกิดขึ้นซึ่งเงินเนี่ยน่าจะมีการ flow ไปในประเทศอื่นผมไม่รู้เหมือนกันประเทศไหนนะแต่ถ้าเกิดมาดูในฝั่งของในฝั่งบ้านเราเนี่ยนะครับ เงินบาทก็แข็งขึ้น ดังนั้นเนี่ยมีการเทขายดอลลาร์เกิดขึ้นแล้วก็เงินเนี่ย flow กลับมาที่ประเทศเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูเลยกันว่าตลาดเซ็ตบ้านเราจะเป็นยังไงนะครับเงินต่างประเทศจะเข้าไหมอะไรเงี้ยนะฮะคราวนี้ขยับมาดูกันในฝั่งของทองคำบ้างเป็น asset ที่ strong จัดตอนนี้นะเพื่อนแล้วเราก็โฟกัสในฝั่งขา L กันอยู่เพราะว่า low มีการยกเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมยก low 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 เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เลยโฟกัสในฝั่งขา L ซึ่งจริงๆแล้วณจุดเนี้ยผมคิดว่าถ้าเกิดเขายังประคองอยู่ในกรอบเนี่ยนะแล้วก็ค่อยๆ break high แรงๆมันจะเป็นโครงสร้างแบบเนี้ยแบบ swing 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 แล้ว break high แรงๆอันนี้โอเคมันจะ bullish มากนะครับแต่ถ้าเกิดเขารีบขึ้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการรีบขึ้นไปทำ divergence อันนี้ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าทองเนี่ยทางฝั่งจิตวิทยามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนลักษณะประมาณว่าเฮ้ยทั่วโลกมันเทขายกันคนกังวลเรื่องสงครามแล้วก็ตรงเนี้ยคนมาออซื้อกันในจุดที่มันมี divergence พอดีดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระมัดระวังอาจจะมีการ break high เร็วนี้แต่มันเป็นจุดที่มีเขาเรียกว่าอะไรข่าวดีผสมค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันมีข่าวร้ายเกิดขึ้นกับโลกถูกไหมดังนั้นมันก็จะ impact ในฝั่งของข่าวดีของทองคำนะครับดังนั้นคนที่อาจจะรอขายอยู่อาจจะมาขายตอนช่วงที่มันมีข่าวดีเยอะโซนนั้นบนตรงนี้แล้วก็ new high ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องระมัดระวังกันในฝั่งทองนั้นเพื่อนก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนเรื่อยๆใน Discord ก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะครับใน Discord เนาะเมื่อกี้ ในห้อง XM Signal นะครับวันนี้เนาะก็จะมีการอัปเดตแผนในการเทรดทองอยู่ทั้งผมพี่สินพี่ตังอะไรเงี้ยรวมถึงในฝั่งของXM Member เพื่อนก็นำ UID มากรอกได้เลยนะครับแล้วก็ในฝั่งคริปโตเนี่ยห้องเว็บ3 Talk เนี่ยคือผมเนี่ย ทำการ run system ตัวบอทอยู่ใน mindset ของเราเองนะซึ่งถ้าเราไม่ได้เปิดในพอร์ตให้ใครใช้ใช่ไหมแล้วก็ run ไปเองผม run ไป5พอร์ตอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อเช้าเปิดดูผมว่าเฮ้ยมันน่าจะ short นะในฝั่งบอทผมเพราะว่าตาม logic ในภาพย่อยเนี่ยมัน short มาเว้ยมัน short มาพอร์ตหนึ่งจาก 60,000 อีกพอร์ตหนึ่งจาก 59,000 ดังนั้นเนี่ยการที่เรา run โดยใช้บอทเนี่ยมันก็จะมีข้อดีเงี้ยมันไม่มีอารมณ์ผสมเลยนะครับไม่มีอารมณ์ผสมเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเทรดตามมุมมองเราเองอาจจะที่จุดนี้น่าจะเข้านะมองจาก Elliott Wave อะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายๆ logic ผสมดังนั้นทำให้บางทีเราจะ miss ในเรื่องของโอกาสในการเปิด position นะครับอันนี้ผมพูดในมุมมองของการใช้บอทนะฮะคนนี้มาดูกันแล้วเพื่อนที่อยากจะเข้ามาตามแจมในห้อง Discord ก็สามารถเข้ามาในห้องเว็บ3 Signal ได้นะครับมาตามแจมได้เลยก็จะมีการอัปเดต มุมมองการเทรดตอนนี้ผมถือเงินสดนะโล่งๆนะครับก็นำ UID มากรอกได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะมีเสื้อแจกเพื่อนด้วยนะสำหรับคนที่เข้ามาตามแจมตอนนี้กำลังให้น้องผลิตอยู่ทำอยู่สั่งอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแจกตาม UID นั่นแหละว่าใครยัง active อยู่อะไรเงี้ยนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมเอาคอยกันบ้าง Bitcoin ดาวโจนส์ NASDAQ เมื่อกี้เราดูกันไปแล้วนะเอาคอยไล่แต่ตัวเลยกันที่เราโฟกัสในฝั่งขา L ไว้นะเพื่อนตัวแรก PYTH เราปิดไปด้านบนนะ SL ลงจุดนี้ด้วยนะครับปิดไปละตอนช่วงนี้มัน dip ลงมามันปิดไปละนะครับเนี่ยก็ ลงมาต่อโอ้โห จากจุดที่มันหลุด low เนี่ยที่ Dow Theory มันไม่ควรไปต่อแล้วเนี่ยก็คือ 28% นะคราวนี้จุดที่เป็นแนวรับสำคัญคือจุดนี้อันนี้ผม วิเคราะห์คร่าวๆนะ PYTH เนี่ยจุดนี้ไม่ควรหลุดละถ้าหลุดนี่เหนื่อยเลยดังนั้นเนี่ยการที่มาลงมาตรงนี้เราเล่น L ได้แค่ไม้เดียวนะครับไม้เดียวนะเพื่อนWLD เป็นไงบ้างนี่ สีขาวนะเป็นแนวรับสุดท้ายที่ไม่ควรหลุดถ้าหลุดนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับลิงก์ก็โอ้มีแนวรับที่ค่อนข้างไกลแถวโซนนี้เลยนะครับก็ไม่ควรหลุดที่จริงถ้าเกิดมันวิ่งเป็น sideway แบบนี้มันเบรกขึ้นมามันไม่ควรกลับไปแถวโซนเดิมแล้วด้วยนะครับอันนี้ก็เรามาระวังกันด้วย FTM นะครับ FTM drop ลงมาใกล้ละคือ low มันอยู่ใกล้มากๆนะครับถ้าเราดูสัญญาณอาจจะเกิดสัญญาณ divergence ไหมยังนะถ้าเกิดเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเล่นได้อีกทีหนึ่งนะครับด้านล่าง นะครับTRB ที่เรา mark ไว้นะก่อนหน้า ก็หลุดมาเหมือนกันใช่ปะนะครับพวกนี้ถ้าเกิดเราไม่ตั้ง SL นี่โดนลากกระจุยนะ XRP ผมปิดไปเมื่อ2วันก่อนปิดด้านบนไปก็รอดนะเพื่อนไม่โดน spot ก็แถวโซนทุนไปนะครับโซเหมือนกันโซปิดด้านบนไปเหมือนกันก็แถวโซนทุนโดนนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับคราวนี้ตัวที่น่าสนใจก็คือตัวที่ยังไม่ new low เพื่อนแล้วก็เป็นจุดที่แบบเริ่มมี divergence เบิ่มๆอย่างเงี้ย OP อย่างเงี้ยโห เห็นไหม OP เนี่ยเริ่มมี divergence เห็นไหม ลงมา new low แล้วก็เราก็จะต้องมาดูแล้วว่าจุดอ้างอิงของเขาเนี่ยที่เขาไม่ควรหลุดคือจุดไหนแถวโซนนี้เห็นไหม 0.0 0.93 อะไรที่ไม่ควรหลุดเราก็ลองมาดูดิว่าเฮ้ย risk reward ตรงจุดนั้นเนี่ยมันใกล้หรือยังมันใกล้ถึงยังใกล้แล้วนะคือถ้าเกิดสมมติเราอยากจะเก็บของอ่ะตัวพวกนี้ที่ไม่หลุด low อ่ะก็เป็นตัวที่น่า entry นะครับแล้วก็ตัวที่มีการเก็งกำไรสูงๆเช่นบองเงี้ย อ่ะก็มี low สุดท้ายเราสามารถเทรดได้ก็เทกันกระจุยเหมือนกันบองเราได้กำไรมาแล้วเราปิดด้านบนไปมาเส้นปะที่ผมเลื่อนใน SL เดี๋ยวพวกนี้จะเป็นตัวที่แบบเราเลื่อนใน SL ขึ้นมาเนี่ยวิปเงี้ยเราเปิดตรงนี้แล้วมาปิดตรงนี้ใช่ไหมเราก็ save ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นด่านสุดท้ายเหมือนกันของวิปที่เราสามารถเทรดได้นะครับ น็อตเราก็ปิดไปแล้วเหมือนกันด้านบนนะครับตรงนี้ก็รอจังหวะลงไปอีกทีนึงก็ได้อาจจะเป็นลักษณะของ A B C อย่างเงี้ยตรงนี้ไม่ใช่ละ1 2 3นะครับอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่ตัวขา B อยู่แถวโซนนี้นะครับแล้วก็ขา C อยู่ด้านล่างแล้วก็ขา A ขยับมาแถวโซนนี้นะครับอันนี้คือ not ก็จะมีด่านสุดท้ายเราสามารถเทรดได้ครับตัวพวกนี้เราพยายามหาด่านสุดท้ายคือแล้วก็ไม่หลุด low นะครับอย่างเช่นนะดอสเหมือนกันดอสเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นโซน demand zone สำคัญที่ไม่ควรหลุดนะครับซึ่งจริงๆเรามาดูเนี่ย ลดราคากันเยอะมากนะครับแต่ที่สำคัญคือบริหารจัดการเงินให้ดีเพื่อให้เราอยู่รอดในภาพระยะไกลๆได้นะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆกันใน Discord ครับสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตตลาดภาพรวมกันเพื่อนตลาดทั่วโลกโดนเทขายกันยับมากๆนะครับบิตคอยน์หลุด2ล้านบาทลงมานะครับแถวมัน 53,000 ใช่ไหมแล้วก็ในฝั่งของพวกดาวโจนส์ NASDAQ ด้วยนะครับที่โดนเทขายกันวอร์เรน บัฟเฟตก็ขายหุ้น Apple มาครึ่งหนึ่งด้วยนะครับแต่ที่ยัง strong อยู่ในฝั่งทองนะเพื่อนซึ่งอาจจะมีการ make new high เกิดขึ้นได้ต้องไปดูว่าเขา make new high เป็นลักษณะเหมือน strong มากๆไหมในการปรับตัวขึ้นไปหรือว่าแรงซื้อมีเยอะขนาดไหนนะครับถ้าขึ้นเบาๆแล้วเกิด divergence เนี่ยจะต้องระมัดระวังเหมือนกันก็เดี๋ยวมาโฟกัสในฝั่งการเทรดทองเพิ่มเติมกันด้วยถ้าใครที่ยังใช้งาน Exchange ต่างๆไม่เป็นสามารถเข้าไปดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละแล้ววันนี้ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณแล้วสวัสดีครับ